ดอกบัวใบบัวมันเพียงพอมาใส่ที่มันสิอยู่กับพื้นเป็นอาหารของเต่าและปลาเราที่สองกันที่กลางน้ำมันสิสูงไปเรื่อยๆอันนี้เปรียบคือบัวเราที่สี่ที่พ้นน้ำแล้วพร้อมที่สิบาน เมื่อได้รับแสงอาทิตย์ รับแสงอาทิตย์สิบาน บวชไปแล้วเมื่อได้รับโอวาทจาก ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิมีดวงตาเห็นธรรมสินะเพิ่นจะเอามาใส่ <coughs> บอกหอยเพียงค่อยเอามาใส่บอกหอย
บ่หอยเด็ดไปบ่หอย
บวชไปแล้วมันมีไว้ในครอบเพื่อบอกหอยน่ะ มีไว้ในครอบสิบ่อิสระคือเขาเป็นโยม มองเอาโคจรเพิ่นบ่ให้ไปพวกสถานที่บันเทิงบ่ให้ไปสถานที่บริการ ผู้ชายเขาบ่ให้ไปมองพระเนี่ยเพิ่นมาเรียกว่าอโคจรเพราะฉะนั้นบวชไปแล้วเขาต้องสำรวมไปบิณฑบาตกับบ่ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บิณฑบาตบ่ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ มองไปเพราะจะ ตีวาดประมาณพอดี เพิ่นเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นปริศนาธรรมให้เขาต้องรู้จัก บวชไปแล้วมีไว้ในครอบบ่อิสระคือเป็นญาติเป็นโยม เข้าใจ บางคนก็เอาแหนมาใส่แหนกับเปรียบมันปัญหาทุกอย่าง ทุกคนต้องเจอกับปัญหาเขาสามารถแก้ด้วยเขาเอง อันนี้เป็นปริศนาธรรมถ้าบ่เว้าสิบ่รู้จัก นี่เปรียบเหมือนบทที่เรา
25
ไม่เห็นมานึกว่าเรียบร้อย ไม่เป็นไรก็มันงานแล้วก็พ่อแกรู้อยู่แล้ว
เอารถเขาอยู่ไหน มา ไอ้ย่างออกไปกันเด้อมาเลยล้างนี่ล่ะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวสำคัญตัวนี้บัตรที่ร่อง ถอดหมวกนี่ล่ะ ถอดหมวกนี่ล่ะหมวก ไว้นี่แล้วก็อะไรไปไหนวะ อันบัดนี้ส้มเราไปนั่งคนเด้อส่วนสิแล้วแล้วสิไปให้เราตากแดดมันร้อน แล้วตั้ง ของใส่ของสวยดีๆเด้อ บนหน่อยๆคุ้มค่า ใส่ค่าคนเขาได้ยาสาที่ให้ได้ จังบ่เป็นคนตู้ นะ
แม่นอยู่เราไปบ้านด้วยล่ะฮ้อน
แม่นบ่ ผู้ใดจะไปส่งเราล่ะ มันหนัก ไป
ไปตามของพระพุทธเจ้า
เออ
เขา
เอาแต่บ่ได้เรียนเลย โลดนี่จอมมันน่ะคนเลี้ยง ออกมา นี่จอมขวัญมาโลดอ่ะ
มาแต่โคกไหนล่ะ
แม่เลยจังได๋บ่ทันได้ตัดง่ายดอกที่ผม
นาด
ก็มีกินไอติมเด้อก็มีเชียงไฟเด้อ
อยากม่วนร้องเอาเองเนาะ
ผมผิดใจรัฐบาลไม่ได้แบง โอ้ยตัดออกหลายแล้วเด้อพี่น้องยังหลายอยู่เด้อ
เบิ่งโอ้ไอติม
ขายดี
ของบ้านใดเนี่ย
ค่ะอร่อยมากของคุณปรีชากับ
เตอยู่บ้านใดก็ บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กน้อยขี้เหล็กน้อยชัยภูมิ
โอ้ อืม
แล้วคันซื้อรถไม่เลยปีนึงมัน12งวดไปเด้อ
กี่ไส้
ไปหาเหรียญน้ำลงพี่นะ
เดี๋ยวเบียร์ไปส่งเหรอ ยอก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 
หน้าตอนข้างหน้าก็ได้ ถือ กันถือนางสิ
แถวนี้แหละจ้า
ถ้าเป็นสายหนึ่งสายสอง มันมีอยู่ถังละ2,000 ถังละ1,500ถังละ2,500แต่ถ้าใส่แต่ถ้า
โ
ดนบ่ละเนี่ย
เออ ไปหาพวกกลับขึ้นมา เอาไอติมไปส่งเลย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวส่งเลย ส่งเลย รายละเอียดไปทางไลน์ให้เด้
อ พวกแบบเล็บหักเล็บเสียพวกนี้น่ะ อายุเขาบ่เหยียบกัน
เนี่ย จักสี่ถุงเด้อ นั่นล่ะ สี่ถุงอะพอดี
เนี่ย ถ่ายแล้วเนี่ย แล้วก็สต็อปช่วงตัด อันนี้เดี๋ยวพ่อเธอตัดแล้วก็สต็อป นี่เห็นบ่ เอาคนละหน่อย บ่ต้องเอาโดนเนี่ย เอาคนละ 4-5 วิก็พอ แล้วก็เนี่ยเลย
บ่ ลาวว่าเอาผู้ละหน่อยก็สิ ลาวสิเข้าก่อนนั่นน่ะ ลาวสิ
ร้านไหนเรา
บ่
มี 5 บาทไหมครับ
5 บาทสิ
โอ้ เพราะมันมาจากกันไกลเนาะ
วาสนานี้
ถอดหมวกออกปานดาราบ่
ได้
จันทร์ถึงศุกร์นี่ยายเอา
ไปบำเพ็ญ เพื่อสร้างบารมีให้เจ้าของ ให้พ่อให้แม่ ตั้งอกตั้งใจเอาเด้อ พยายามศึกษาหาความรู้ ปัญญาคืออาวุธ เป็นแสงสว่างนำพาจิตใจเฮาให้รู้จักทางนรกทางสวรรค์ได้
เอาลงบ่เป็นจ้า
มองกล้องหน่อยพี่กิ เออ เอาแล้วนะ
คนไงครับนะ ตัดเป็นเส้นนี้คน
ลูกสาวฝันเที่ยว บอกแกแล้วใช่ไหม
เหลือคิ้ว เหลือคิ้วค่อยสิครบสมบูรณ์
เป็นมาแก่งเท่า
เออ ดีนะ
แค่นี้ก็เปลี่ยนแล้วเลยพี่
ครับ อันนี้เรียกอะไรครับ ในโลมาใช่ไหมครับ
พอเย็นก็ไปให้ไอ้นั่นน่ะ ไปคราวเดียวไอ้นั่น เอานี่ไปวัดคราวเดียว
บ่หาตารางดีหรออาจารย์